ท่านมณพรเจริญศรีครับเชิญนะครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันมณพรเจริญศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ดิฉันมีเรื่องที่จะหารือต่อท่านประธานจำนวนสามเรื่องค่ะ เรื่องแรกดิฉันได้รับคำร้องจากพี่น้องราษฎร บ้านเสาเล้าตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมค่ะ ว่าเส้นทางที่จะเข้าหมู่บ้าน เดิมทีเส้นทางดังกล่าว อยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบท ต่อมาเมื่อมีพรบกระจายอำนาจ แล้วก็การปฏิรูประบบราชการทำให้เส้นทางดังกล่าว ถูกโอนไปให้องค์การบริหารส่วนจังหวัด แต่จนกระทั่งบัดนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัด ก็ไม่ได้จัดสรรงบประมาณในการที่จะก่อสร้างเพิ่มเติมจากเส้นทางที่ทางหลวงชนบทสร้างไว้ มีเพียงแต่เอาหินคลุกไปลง และทำให้พี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาได้รับความเดือดร้อน ฉันขอฝากถึงท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า การปฏิรูประบบราชการบางครั้ง เอาแต่ตัวหนังสือและหมายถึงว่าเส้นทางดังกล่าวจะเป็นของหน่วยงานไหน ก็หน่วยงานนั้นไม่มีงบประมาณลงไปซ่อมแซมก็ทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อน ซึ่งหัวถนนเป็นป้ายขององค์การบริหารส่วนจังหวัด แต่ท้ายถนนเป็นป้ายของกรมทางหลวงชนบท ฉันขอฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ปรับปรุงแล้วก็นำงบประมาณลงมาแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ เรื่องที่สองขณะนี้ พระท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ผลักดันเงินงบประมาณโครงการกองทุนหมู่บ้าน เอส เอ็ม แอล หมู่บ้านขนาดเล็ก สามแสน ขนาดกลาง สี่แสน และขนาดใหญ่ ห้าแสน บาทลงไปให้แต่ละหมู่บ้าน ซึ่งขณะนี้ได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉันขอฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะทางท่านนายอำเภอพัฒนาชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้านได้ร่วมกันลงไปตรวจสอบการใช้จ่ายเงินงบประมาณนี้ให้เป็นไปด้วยความโปร่งใส แล้วก็ให้ถึงมือประชาชนให้ลงไปแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนทุกหมู่บ้านอย่างแท้จริงค่ะ เรื่องที่สามท่านประธานคะ วันนี้ท่านมาทำหน้าที่ในฐานะประธานสภาประมุขนิติบัญญัติ วันนี้นะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านที่ในห้วงระยะเวลาหนึ่งปีท่านเข้ามา ท่านสามารถเข้ามาบริหารจัดการปรับปรุงอาคารซ่อมแซมสถานที่รวมทั้งสโมสรรัฐสภาให้มีความทันสมัย ให้มีความสะอาด แล้วก็สร้างความพึงพอใจให้แก่สมาชิกรัฐสภา พี่น้องประชาชนที่เข้ามาใช้บริการแห่งนี้ ฉันได้ยินนักเรียนนักศึกษา พี่น้องประชาชนมา ท่านก็ยังนอกจากนั้นท่านยังได้เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าได้เข้ามาเยี่ยมชมสภาแห่งนี้ ต้องถือว่าท่านเป็นนักประชาธิปไตยดิฉันขอให้กำลังใจและขอถือโอกาสขอบคุณพี่น้องประชาชนของดิฉันด้วยค่ะ ที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมสภาแห่งนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ